นี่เปนดไเบร์นเอา่าขอมาดูาักแลมือนน้องเลยเอาเครื่องครองไปทั้งใดด้บบดนี้เนาะพูดแล้วไปสั่งงานน้ำมูกแล้วหน้องเลยเพราะว่ามื่นวันเกิดแมนเชอร์กับมีพายุกันปุกบไปืันนี้หนูหนู โอ้ยหนูเห็นว่าหนูิ้นกี่นี่หนูหนูเยอโลับแม่เจ้ามกีนี่หนงต้ร้อเตายเนาะพี่รองเลยหูดพูขึ้นพูพูไล้นี่พี่้องเลย เออเกือบเป็นขีดข้อวาจันกี่นี่ไม่ยังต้องเชื่อเวนนะหนูโดยสบายดีป้าลูกนะลูกสบายดีลูกล่ะโดยไปใช้ไปดิไปใช้ไปเล่นบิวไปเล่นบิวบอไเล่นบิวอย่างลูกบิวอย่างดี๋ยถือยูบอโอ้ยแต่ยบิวเนาะเลย

เด้อน้ำสไปน์นั่นแหละดูสาวเหรอเดินขนมได้เอาในตะเวนบ่เดินโย่ในตะเวนมีบ่เอ้ยโย่พี่เราอุ้ยตัวไก่คอยตื่นนู้นนี่มาแล้วเพราเศ้านู่เอามีอ๋อตัวของพ่อได้บ่น้าขอพ่อวันวันเกิดได้บ่มนเอาเหตพวงมาลัยมาเฉยน่ะไอพ่ออันนั้นพี่เราไงเนาะเพราะว่าทั้งบาะเตียงเพิ่นก็คือบ่ได้ว่าหาไผมื้อนี้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเป็นงานที่ว่าแบบ จัดแบบทีมงานเฉพาะทีมงานเขาะชื่อซื้อบริทเนา,า,าะทางบริบุ่เขาแล้คือว่าโรไลที่จะเก้าบริษัทเนาเนาะไปช่ไปคนกึ้นรถไปไครูมาแ,แล้ว,วกยวง,ง้ี่นงเยแกไปแ๊ไปฮึบมืดได้ที่ตรงนี้มืดหูมืดตาเน่ไปพ่อไปแมาเตียมที่นงเยนะเลย ไปสิพี่น้องเดินทางก่อนผู้ใดเนาะอยู่นอกบ้านผู้ใดพี่นองง้องเลยมืดมัวบ้านเฮาก็ไ,งไงด้เนาะโอ้พี่น้องเลยปรีทิ่พีเนาะเห็นหน้าแต่ละคนก็ได้เออแม่นดูเลยหนูคบไม่รักกี่นี่ควบไม่รับเนาะย่านบอกมาหอดหน้าเฮือนหน้าซาน มาเตียงทงองพผนแล้วเจอแต่ประตูน่ะจุดขยะบ่เอนี่ลูกกูกลัวอยู่พี่น้องเลยมาคบกันบนัตดตอรเนาะน้่แมงแค่เแมงบอสแมงกันกันดิฮาวดินดิหัวใจแม่ยังเต้นอยู่มือกี้่นู่เรนคบก้นเหยียบแอว์เราแพ่งได้ไหมพี่น้นนนนองพี่น่ะนั่นนงปูสาดอยู่นอกพี่ยังมีไฟมาเนี่ยขั้นแรกเลยน้องเชิญเนี่ ลงบังลงบังอันนี่พี่น้องเอ้ฮะสาบุญกันยังมัมามากนคนอันเจ้าของมันเกิดเป็นอีกชัดเผาเนาะน้องว่าเรื่องกินที่ไว้แล้ววะว่าเรื่องกินที่ไว้แล้ววะบุญอาผูวบ่าเหงาผลมาก่อนเลยพี่น้องเอ้อืออ่าเช็คเอวิวเด้อไปดูวิวไหมเดียวไปวิวใช่ดอกมาบังแม่ใส่กระโปรงให้ใสเกิบกันเด้อ

เตรียมพร้อมแบบเตรียมมุกเตรียมหอได้เลยนะเจ้ามาเรนเมื่อีเตะสวดมือทีอเออกรมาเมื่อกี้นี่บภัยกมมืออีกกระม้อีกมืีเมื่อเอาไปวะมาไม่้บอกมาไม่้ไปแล้วไปบมบเลยมวิแล้วคองงไรวงอะไร ใช้สบูนกันยังมาบ่มาดิยังยังยังบ่เลียวเวียนแล้วงานฮนเออพูดบด้แม่แล้วเจ้าโได้ขวางทางเพิ่นบ่หลุดรัวนุ่มเพิ่มนั่งอยู่เดินพี่เนาะจังเย็นอ้สาทังมันยาวมันยิ่งเพิ่นสมอลจะมีหัดกินบ่ Banaza hảo mình lăng bàn thứ hai, mọi người ấy sao bung nữ đong bì đưa con chipai. E bung lăng bàn hảo gần bà bà bằng lăng bàn bà bằng bà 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 bây giờ bây giờ bây นั่งอยู <let os> <cartoon> ่นี <sh aring> ่แล้วป่คือว่าคือนเนยเดี่ยวเมันอกี้ไปลอยลอยหลังบ้านแล้วมางแล้วควันพี่วิิวจะเกิดไหมลูกไม่พี่จ้ากอนไป่จ้าก่อนสบายดีมันเกิดแพ้ไหมนี่เกิดไพเกิดเฮาโอ้มันเกิดเพิ่นเกิดดงบิวเกิดน้องบิวเกิดเอ้บิวแม่นบอเกิดน้องบิวนะเกิดน้องบิวรังติดเชื้อได้จสลามน่ะป้าป้าเขาไปเฮ็ดอันี่กินช่วยแม่ไปป้าเฮ็ดยังกันนะ มุดคืออยู่บบบนี่บ้เห็นช้ำโอ้ยจ๊ะโอ้ยใส่ซองบ้านอะไรนะอืมเนาะมันไม่ได้เข่ามูเลยเนี่ยมูนั่งอย่างพูดมานั่งพี่มาก่อนมูก่อนพวกคนย่องดีเนาะเอ้ยมาก่อนให้เทามาก่อนเนาะเชอมาก่อนอีกได้อะพี่น้องเลยให้ซองสาวเพิ่นน้ำพาไปในครัวกุ๊กกีเฮ้ยเฮ้ยในครัวนะ กูเี่ยกีมีไสดดอชุดยังเปลี่ยนไผชุดไผยังบเปลี่ยนเพิ่มาเลยไซดโอ้ตัวมาไลยไทยวะตัไปไทยใช่ป่ะนาเพิ่นไปยังโมบิวมาไทยว่ได้จักมา่ไทยได้ไงไปจะไปไปไปเบิ้งไม่ไปเห็นยังหรอไป นี่ยังให้กินบอสใชดอกบอแม่ใ,ให้ซอยนะไปย,ยังยังชองสาวน้ำพาเออบีบไปใช่เกืบอบเช้าหนึ่งบางเด้อยังเนี่ยวราอยู่เพื่อนสองเงินวบามายังเปลี่ยนชุดชุดมาในไทยเนี่ยไปไทยมาบอก <c oughs> ไปไทยตอนใดบ <c oughs> ่มียังให้ซอยบอทั้งชองสาวโดยสบายดีเอ้าไม่โอนว่ะพี่เด้ไอ้นี่ Ông oh, hiểu phải xây nè Bỏ phải hiểu ngay thế Cứ ngay thế mới ổn bỏ Hiểu bà cái đấy rồi, <laughs> mà đeo, nào đơ phải chạy sòi nhàng đơ để khỏi tăng cái này chào chẳng khỏi hết bỏ Chẳng hãy khỏi ma này hãy khỏi hết lên Ôi khỏi đi lai con ดูว่าสบายดีไหมโอ้นโดยให้เจ้าตั้งกล้องนะบอโดยสบายดีเด้อกล้องมันแม่โอ้นเด้อสามผู้ดูขอไม่ไทยก่อนหนวะนี่บอจิ๋เสี๊ยไม่ไทยบอไปตอนใดเนี่ไปตอนบ้านเดียวไปยังเบิวไปยังบิวไปลงเทพบไปขี่กันไหนเรื่องอุ้ยไปลงเก็บไปขี่กันไหนเรื่องไปขี่กันไหนเรื่องเวลพี่น้องไง บ่นี well, so ่อุนจิขายส้มตาพี่น้องเลยให้น้๊เส้กนแม่งนังนุ้๊นเ้นตะว่นก็นี่โมห็นมาห็นอย่างนี้บ่ลายดีนี่โุยลายเส้ยิงซับเพิ่มขยักได้ดีกันดีชันในชีวิตบ่ยเรืองเพิ่มเพิมนี่บ่ เนกเอาลูก้ะเต็มจนน้ำจะเต็มเลยดิม่ได้ดิแม่ังอยมานมืนี้นะดทั้งนี้ได้ะเทดได้ได้ะไม่อ้นกรปน้ำบ่เอากปเออน้าตัวไวะโหนี่จะก่ไปน้กันไบ่ กัวเนยเจ้าเม็ดนั่งเดยเดอยู่เอากุ้นหนี่หนึ่งได้ตมอยู่นี่กะมีหัวบ่อหนาหวหนามีชึ้งในเออมีชึงในสีันหนึ่งบ่คือเสียนต้มเม็เลยนะมีหอยพี่เมาไหมครูคู้กลวยในกัวพี่ โอกงซาพึ่กรดิ่อันนี้ะวังติดเชือไดู้กติดเชื้อออกไ่ได้ออกได้นี่ลามมี่นะน้องชาแซรพี่น้องวยเวียกันก่อนเนาะไทยงนี้อย้รอบ่แล้วลกมาจ้มาเมาได้คิบยินงการเลยเด้ย่งนี้นยังจักน้ำพึ่มไปคัวได้เลยนะ้างไว้โมเมนต์ามไปคัวได้

เราเรียนไทยนะเนาะเกือบเกือนหเงี้ยเนาะไปนังนีก็ดีถ่ไปกหันเฮียแล้วระังมือนี่นี่ะพืนแล้วเปียกเลยะวังมือวน่าจะปิดแกบอกใสแล้วมันสิดปิดเลียวปิดไขว้ปิดเปิดแม่เอาไฟวเอาค่่อน้องขว้ไวาเจ้าเปิดเลยเรีวเอามาปูมปิดเบิงจาแซงนนยด้วาัน้นอี้าเลย

เมนเอนคุกหอยคกปลามีครบพี่น้องเลยดหานมาได้ดิใช้เปิดด้่ไบ้เออเราไปเสียนามหื่เตื้ปุ๊กไมเลยทานั้นพี่น้องเลยโอ้ยโอ้คนไม่ีบา้นี่ không. phải sao? không anh có tắm không luôn không rồi. Được. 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 Được rồi, sao vậy nhở? rồi, ให้กูดูรูปไปยูนกบีวิะให้น้องเชฟไปยูนกบีวิะเอาแต่พี่น้องเลยแม่นองเซฟก็สิขงอจบคลิปไวก่อนเนาะใส่เกใายงานทนกงนคือยังหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนี่ยแต่เมื่อกี้ยังไม่รู้อีกน้ำเพียด้ข่อเีวเนาะไอ้ม่้อชยจ้าเจ้ามายังเลยน้ำเพียคข่อยก็เรียว่าไปเตี๋ยน้ำตกายังกันนะว่าได้เลยนะ้ีบี่าขี่ใช่ โหจังว้าแท้เนาะว้าใส่เสียซีนแล้วเลยติค่อท่านาฮู้เลยเาต้องมนตมก่อนังก่อนโดยๆๆตมตมหนอ้อยเจ้านะอันนี้ของข่อยอันนี้บ่ได้แม่นน้อยๆบ่แม่น่าจะเฮ็ดกินไว้มันเหลือจักอันนี้เนาะมีหยังเป็นหยังเ้ข่อยสิาเคียงบ่แม่นพุนน่ะอันนี้ก็มันยังสโอนั่นนี่เป็นไก่บ่เบวบบ่ กกินเอาอ๊ยซอเอาแล้วก็กินเอา้วก็ใส่กระจิมาสับไก่ไก่ยังนอนไก่หยังกยาหาดาวจักนี่าบิกไก่บิไก่ซอสพั่นเนาะเดี๋ยวสุมาับใส่กระละมังใหญ่ๆเด้อพี่น้องสรุปหลายดีว่าเพิ่นเอิ้นเพิ่นเว้าคนนี่บ่บ่งานั่นเฮาพี่ับหลายซะองเงอยู่พี่น้องเอ้ยน่ะบ่ฮ้อเนาะ ห่อได้ไม่ออนบอกชวนห่อพี่น้องเลยเนาะพนละกงยุ่นไม่พุกเสื่อนี่แน่เอตั้งใจบดีจะเฮาเนาะน้ำจิ้มถามีดน้ำบันถาถุงน้ำเสาเงินเอามาอยู่พี่น้องเลยเม่พวกกับกรุกกล้วยอยู่เนาะเผ็ดกินอยู่ในครั่วตอนแรกมาตอนแรกมันบอกว่าตอนนี้มีคนมาไหนมันบ่เห็นได้อยู่หลังหนาบ้านผู้อยู่หลังบ้านอยู่เซว ใช่สองเงินลองลองกระมังต OK. like ้องฉีกเด้เนาะฉีกได้เปล่อันลองเออลองเทียนฉีกได้ไหีกได้วนะตัวหนึ่งซับซิ้นสองสิ้นพอกว่าตัดผ่ามาทางนี้เอากระสืออยู่พี่น้อยทางล่างสือหนึ่งช่วกินเผามาก่อนตากันหนาเนาะชีบุตรีเผากินได้

นี่ยแตงเงินโล่งเที่ยงให้สักเมย์ได้ทำสกินมาเนี่จัดนักจัดติมไปได้เด้อแม่ออนคนงามงอกปกงอกปกหันแหละขนาดเมาเลยพี่น้องไปแล้วลูกเต่าไอ้เจ้าเงินจะไปหาลูกหาเต้าเลยเด้อเอ้ยเงินเห็นอย่างพวกกินนี่พอแต่ก้าวคนค่ได้ค่อยไปจากแม่์เลยนี่ไปน้ำเงินวิวเลยไปได้เด้อพี่น้องเด้อพ่อกันคลิปเป่าเค้กแล้ววันนี้